I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully.
สวัสดีครับ พบกับผม Benten trader นะครับ วันนี้ Benten ก็มี ออเดอร์ตามเทรนหรือท่าทะลุที่ Benten ชอบนั่นเองนะครับ มาฝากเพื่อนๆโอเคครับ มาเรามาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่า ในกราฟคู่นี้นะครับ เขา บอกเราว่าเขาเพิ่งหลุด กรอบ sideway ครับ เพิ่งหลุดกรอบ sideway ตรงนี้นะครับตอนแรกเขาเป็นเทรนขาขึ้น เขาวิ่งขึ้นมาครับ แล้วเขาก็มา ทำกรอบ sideway ตรงนี้ครับ ก่อนที่จะปรับตัวเองเป็นเทรนขาลง เมื่อเขาบอกเราว่าเขากำลังวิ่งลงนะเขาวิ่งลงมานี้ กราฟวิ่งลงเราก็ต้องไปหาแนวรับที่เราจะ เอาไว้ใช้ในการสวนเทรนหรือตามเทรนโดยที่รอกราฟบอกเราว่า เราจะได้ออเดอร์ลักษณะไหนครับ ก็ต้องรอกราฟเขามาถึงแนวแล้วเขาบอกเราอีกทีนะครับ ในคู่นี้กราฟวิ่งเป็นเทรนขาลงนะครับ เราก็ต้องหาแนวรับ ถ้ากราฟวิ่งเป็นเทรนขาขึ้น เราก็ต้องไปตีแนวต้านไว้รอเพื่อที่จะเข้าออเดอร์เนาะ เพื่อนๆไม่งงนะครับ เมื่อเราหาแนวรับ Benten ก็ได้แนวรับตรงนี้มา เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวพาไปดูกันก่อน เมื่อเราซูมกราฟออกมานะครับ เป็นภาพ เขาเรียกอะไรซูมกราฟออกมา แล้วเรามองไปเห็นจุดที่เด่นที่สุดนะครับ จุดที่เด่นก็จะมีตรงนี้ ไม่ติด จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เนี่ย พวกจุดต่ำๆที่เรามองเห็นชัดเจนนะครับ ที่จะเป็นแนวรับจุดที่เราสังเกตเห็นได้ชัดเจนแบบนี้เขาเรียกว่า แนวสำคัญครับ คือซูมออกมา ซูมกราฟออกมาไกลๆ ไกลๆนะครับ แล้วเราสามารถมองเห็นได้เลย นั่นแหละครับ คือแนวสำคัญ เสร็จแล้วเราก็เลือกตีแนวที่เราจะใช้เล่น ใช้เฝ้าระวังนะครับ เราก็ตีไว้ Benten เลือก จุดนี้กับจุดนี้เพราะว่ามันต่ำสุดละ เราก็ได้ตี แนวรับไว้ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ อีกนิดนึง ดูนะครับ การเก็บแนว ของ Benten นะครับ ตอนแรก Benten เก็บแค่ เนื้อกับไส้คู่นี้แล้วก็มาสำคัญมา เก็บเนื้อและไส้คู่นี้นะครับแล้วก็มาสัมพันธ์กับปลายไส้ของอันนี้ เนี่ยครับมันจะมีปลายไส้เล็กๆอยู่นะครับในแท่งตรงใกล้แนวนะครับเราต้องเก็บปลายไส้เขาด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัย แต่บางครั้งก็ไม่ได้ให้ความสำคัญครับแล้วแต่จังหวะกราฟอีกครั้งหนึ่งด้วยครับต้องรอกราฟเขาบอกเราอีกที เราเก็บ ปลายไส้ตรงนี้สัมพันธ์กับตรงนี้ละ ต่อไปเราก็ต้องไปดูตรง อีกจุดหนึ่งนะครับที่เราอ้างอิง เรื่องแนวเราต้องละเอียดนิดนึงครับ ในตรงนี้ครับ ตรงนี้ Benten ยังไม่ได้เก็บปลายไส้ครับเพราะว่าตอนแรกคิดว่าจะได้สวนเทน เนี่ยครับปลายไส้ตรงนี้คิดว่าจะได้สวนเทนแต่ว่าเผอิญว่ากราฟมาถึงแล้วเขา ไม่ปิดอยู่บนแนวครับก็เลยต้องมาไล่เก็บ ไล่เก็บไส้ให้ครบครับ เดี๋ยวเราไปดู การเก็บไส้กันนะครับ เนี่ยครับซูมเข้าไปให้เห็นชัดๆแล้วก็ตีที่ปลายไส้ที่ต่ำที่สุดเลยครับ เป็นการเก็บให้ครบนั่นไงครับแล้วก็พอมาถึงตรงนี้ครับสำคัญเลยครับเมื่อเราเก็บ แนวรับของเรามาดีพอแล้ว การที่จะเข้าออเดอร์มันก็ง่ายมากเลยครับ แค่เราดูแค่ตรงนี้ครับ ไปดูกฎข้อที่ 3.2 กันนะครับคือการตามเทรน หรือการเล่นท่าทะลุแนวครับ ไปดูข้อย่อยของเขานะครับมี3ข้อย่อยคือ 3.2.1 ต้องมีแท่งที่ทะลุแนว นี่ครับนี่คือแท่งที่1ทะลุแนว ง่ายมากเลยใช่ไหมครับแค่รอแท่งทะลุแนว การเข้าออเดอร์มันง่ายแบบนี้แหละครับต่อไปไปดูข้อที่ 3.2.2 นะครับ ต้องมีแท่งยืนยันแนว ยืนยันแนวจากแนวรับเก่าครับที่เคยพยุงกราฟไว้ได้กลายเป็นแนวรับใหม่คือเส้นนี้ครับ เคยรับกราฟขาลงวิ่งลงมาทะลุเปลี่ยนจาก รับเก่าเป็นต้านใหม่แล้วก็เพื่อที่จะพุ่งลงไปอีกครั้งหนึ่ง โอเคนะครับ 3.2.2 คือมีแท่งยืนยันแนว ต่อไปไปดูสัญญาณสุดท้ายของเรานะครับคือ 3.2.3 รอ rejection ถ้าไม่มีก็ห้ามเข้าครับ เพราะมันจะอันตรายกับเราเพราะเราจะไม่รู้ว่า ถ้ากราฟวิ่งขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่มีการทุบลงมาเนี่ย ไม่มีการปฏิเสธราคาทุบลงมาอย่างเงี้ยเขาอาจจะขึ้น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  แล้วเราก็แพ้เลยครับ เพราะฉะนั้นสำคัญนะครับต้องมีสัญญาณ rejection นะครับ ถ้าเกิดว่า เราหาแนว ที่จะใช้ในการเข้าออเดอร์ได้ครับการที่จะเข้าออเดอร์มันก็ง่ายมากครับการดูสัญญาณมันก็ดูแค่นี้ ถ้าทะลุผมก็ดูแค่3แท่ง ถ้าส่วนเทนก็คือต้องมีแท่งปิดบนแนวปิดบนแนว แล้วก็อีกแท่งนึงรอ reject กดขึ้นแค่นั้นแหละครับเพราะฉะนั้นเรื่องความสำคัญ Benten จะให้ความสำคัญไปที่การตีแนวซะมากกว่า เก็บแนวเป็นหาแนวเป็นก็เห็นเงินครับ เดี๋ยวเรามาดูจังหวะ rejection ของเรานะครับ นี่ครับกราฟขึ้นไปนิ่งเลย ตอนแรกจะไม่กดแล้วเขานิ่ง แล้วเขาก็เริ่มมีย่อๆนิดๆหน่อยๆซูมออกมาเพื่อเช็คระยะตรงนี้ครับ ว่าเขาขึ้นออกมาเนี่ยมันจะถึงกลางแท่งเทียนนี้แล้วนะเนี่ยครับถึงแล้วแต่ว่าเขาโดนทุบก็เลยมั่นใจว่าแรงขายยังมีอยู่ ก็เลยกดเข้าออเดอร์ครับเนี่ยครับเนี่ยถ้าเกิดเขาขึ้นมาสูง จนถึงแท่ง จนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะจะถึงไส้ของแท่งเทียนแท่งนี้ครับแท่งทะลุแนวเนี่ย Benten ก็จะไม่กล้าเข้าละเพราะว่าเขาขึ้นมาสูงเกิน แปลว่าแรงซื้อมั่นใจมากครับแต่พอดีว่าสัญญาณ rejection เราชัดเจน แล้วก็โดนทุบออกไป โดนทุบลงมานะครับ แล้วเส้น SMA 5 ของเราเนี่ยครับก็พาดตัดลงมาด้วยถ้าการ reject นะครับขึ้นมาถึงเส้น SMA 5 แตะเส้น SMA 5 แล้วก็ reject ทุบลงมาด้วยทีนึงเนี่ยครับจะเป็นสัญญาณที่สวยงามมากในออเดอร์นี้ Benten ชอบนะถ้าเกิดว่าเขา ขึ้นมาถึงเส้น SMA 5 แล้วก็โดน reject ลงพร้อมกับ ใช้แนวรับเก่าเป็นต้านใหม่ด้วยการเข้าออเดอร์ก็จะสวยงามครับเพราะว่าเส้นค่าเฉลี่ยเส้นนี้ที่ Benten ใส่ไว้ ก็เพื่อที่จะเอามาเล่นในออเดอร์ตามเทรนโดยเฉพาะเลยครับไม่ได้ใช้สวนเทรนเลย และช่วงนี้ก็ส่วนใหญ่จะเข้าแต่ออเดอร์สวนเทรนออเดอร์ตามเทรนไม่ค่อยได้เข้าวันนี้ก็เลยตั้งใจที่จะมาทำคลิปนะครับ ในออเดอร์ตามเทรนโดยเฉพาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังฝึกท่า ทะลุแนวหรือว่าตามเทรนนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่ Benten ได้ลงไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ